สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงประจำเดือนตุลาคมพ.ศ. 2563 ของผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นะครับ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของ The White Tarot นะครับแล้วก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงในคลิปถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าดวงของชาวราศีกุมภ์ในเดือน ตุลาคม 2563 นี้จะเป็นยังไงบ้างจะมีโชคลาภหรือการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานหรือในเรื่องทั่วไปยังไงบ้างนะครับ มาดูในเรื่องทั่วไปก่อนกันก่อนนะครับว่าชาวราศีกุมภ์จะได้พบเจอกับเรื่องอะไรบ้างมีข่าวสารหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกครับเป็นไพ่7ดาบนะครับ มีไพ่Knight of Pentacles นะครับ มีไพ่ Nine of Cups นะครับหรือไพ่9ถ้วย ต่อไปเป็นไพ่ The Sun นะครับ มีไพ่8ถ้วยนะครับ ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่ดาบอีกหนึ่งใบนะครับเป็นไพ่8ดาบนะครับ ไพ่10เหรียญนะครับ มาดูกัน2ใบสุดท้ายเป็นไพ่ดาบอีกหนึ่งใบนะครับเป็นไพ่10ดาบ และไพ่6ไม้เท้านะครับ สำหรับทุกคนคุณชาวราศีกุมภ์นะครับคุณมีความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็ตามและไม่ว่าในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินครอบครัวความรักของคุณเนี่ยจะมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นเนี่ยคุณก็ยังคงคิดมากอยู่และวิตกกังวลอยู่นะครับอันนี้คุณต้องระวังในเรื่องความคิดในด้านลบต่างๆเนี่ยมันจะนำเรื่องไม่ดีเรื่องร้ายๆเรื่องลบๆเข้ามาดึงดูดเรื่อง ไม่ดีเข้ามาหาคุณได้ถ้าคุณยังมีทัศนคติที่ไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องคอยระวังนะครับ ในไพ่ใบแรกเป็นไพ่ตัวตนของชาวราศีกุมภ์นะครับเป็นไพ่7ดาบนะครับอันนี้มันจะหมายถึงเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์หมายถึงเรื่องของการทำอะไรอยู่เบื้องหลังหรือทำอะไรโดยที่ไม่เปิดเผยนะครับชาวราศีกุมภ์เนี่ยต้องระวังในถ้าเป็นในเรื่องของงานนะครับคุณต้องระวังในเรื่องข้อผิดพลาดต่างๆเรื่องที่คุณทำ ผิดหรือทำปัญหาไว้โดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับแต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นโดยที่ไม่ตั้งใจโดยที่คุณไม่รู้โดยที่คุณประมาทนั่นแหละคุณต้องระวังให้ดีถ้าคุณทำเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกเปิดเผยและถูกจับได้นะครับมันจะนำ ผลเสียมาให้คุณได้ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มัน บอกเลยว่าคุณนั้น ยังไม่ยอมรับสถานะไม่ยอมรับความจริงอะไรบางอย่างหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างเนี่ยหรือ หมายถึงว่าการคบซ้อนหรืออะไรประมาณนี้ครับคุณต้องยอมรับความจริงนะถ้ามันเป็นในทำนองนั้นมันก็จะไม่ค่อยดีมีไพ่ อัศวินเหรียญขึ้นมาตรงนี้คุณก็ยังคงมีโชคทางด้านการเงินหรือมีข่าวดีมีโอกาสดีๆอื่นๆเข้ามาเหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีกุม สำหรับไพ่2ใบแรกนะครับมีไพ่7ดาบและไพ่อัศวินเหรียญนะครับก็มองว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้คุณค่อนข้างมีความ เก็บกดมีความเครียดมีความวิตกกังวลบางอย่างหรืองานที่คุณทำภาระหน้าที่ที่คุณได้รับเนี่ยคุณได้รับมอบหมายมาอย่างไม่เป็นธรรมด้วยคือสิ่งที่คุณทำโดยพื้นฐานเนี่ยคุณเป็นคนที่มีไฟในการทำงานเป็นคนที่ตั้งใจทำงานดีนะครับแต่ว่าคุณงานผลงานที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ให้ผลประโยชน์กับคุณโดยตรงคือมันอาจจะเป็นผลประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายของคุณซะมากกว่านะครับแต่ก็ไม่ต้องท้อไม่ต้องหมดกำลังใจไปนะครับคือยังไงคุณก็ยังเป็นคนมีความสามารถและยังมีโอกาสดีๆทางด้านการเงินเพียงแต่ว่า ไพ่ที่ขึ้นมาตัดคุณเป็น blocked card ในตำแหน่งที่2เนี่ยนะครับมันยังหมายถึงว่าชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายในช่วงนี้ในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณมองโลกในแง่ร้ายเกินไปคุณจะต้อง พยายาม ปรับความคิดปรับทัศนคติคุณให้มองด้านดีๆหรือนึกถึงด้านดีๆในเรื่องต่างๆในชีวิตคุณบ้างนะครับ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่9ถ้วยนะครับมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์หมายถึงความปรารถนาที่เป็นจริงคุณมีความฝันมีความปรารถนาที่อยากจะทำให้สำเร็จอาจจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องครอบครัว เรื่องเกี่ยวกับคนรักหรือเรื่องการงานคุณต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องครอบครัวคุณต้องการความมั่นคงมากขึ้นต้องการให้ทุกคนสุขสบายมากขึ้นต้องการทุกคนมีความสุขหรือคุณต้องการที่จะมีบ้านต้องการที่จะมีความมั่นคงนั่นเองนะครับในตรงเนี้ยจะหมายถึงตรงนี้ และยังหมายถึงคุณต้องการที่จะหลุดพ้นไปจากความทุกข์ต้องการจะมีความสุขมากขึ้นด้วย ในอีกด้านหนึ่งในความเป็นจริงนะครับชาวราศีกุมในช่วงนี้ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้คุณจะทุกอย่างของคุณเนี่ยค่อนข้างดีค่อนข้างโอเคอยู่แล้วล่ะแต่ว่าคุณนั้นค่อนข้างจะมีความคิดมากและมองโลกในแง่ร้ายคุณอาจจะมองไม่เห็นข้อดีมองไม่เห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นรอบตัวให้คุณใส่ใจ เรื่องราวต่างๆรอบตัวให้มากขึ้นด้วยแล้วมองแล้วพยายามนึกถึงข้อดีต่างๆในการใช้ชีวิตด้วยนะครับยังมีเรื่องราวดีๆมีข่าวดีๆเกิดขึ้นอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวโดยที่คุณไม่ได้ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับ และไพ่เดอะซันในตำแหน่งตรงนี้ยังหมายถึงข่าวดีหรือโชคดีต่างๆที่จะเกิดแก่คุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะแม้ว่าคุณจะตกอยู่ในสภาวะของความเครียดตกอยู่ในสภาวะที่ไปไหนไม่ได้เหมือนมีข้อผูกมัดอยู่ และคุณไม่อยากจะยอมรับภาระตรงนี้แต่คุณต้องพยายาม ปรับทัศนคติตัวเองแล้วยอมรับและสู้กับมันหันหน้าและเข้าไปสู้กับมันตรงๆดีกว่าครับจะได้คุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้แล้วมันยังมีโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นในวิกฤตตรงนี้พยายามมองหาโอกาสนะครับคุณยังมีข่าวดีอยู่ยังมีไพ่เดอะซันปรากฏขึ้นมาตรงนี้อยู่ทุกอย่างไม่ได้มืดมนเสมอไปนะฮะสำหรับชาวราศีกุมภ์ และในช่วงที่ผ่านมานะครับ มันเป็นช่วงที่คุณรู้สึกผิดหวัง คุณรู้สึกรอคอยหรือ ผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือข้อตกลงอะไรบางอย่างเนี่ย มันไม่เป็นไปตามที่คุณคิดไม่เป็นไปตามที่คุณ คาดว่าจะได้รับตั้งแต่ต้นมันมีความผิดหวังอ่ะมันมีความผิดหวังคุณต้องการ ความชัดเจนตรงจุดนี้เหมือนกันอันนี้คือให้คุณลองมองดูรอบๆก่อนนะในปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันยังมั่นคงดีอยู่และในอนาคตอันใกล้นี้ในเดือนตุลาคมนี้จะมีข่าวดีคนที่ กำลังมองหาบ้านมองหาที่อยู่ใหม่คุณจะมีบ้านจะมี ครอบครัวที่ สมบูรณ์ขึ้นด้วยนะครับจะมีข่าวดีการงานก็จะมั่นคงขึ้นด้วยในเรื่องต่างๆก็จะมั่นคงด้วยนะครับ แล้ว ไพ่ถัดไปเป็นไพ่8ดาบนะครับ ก็ยังบอกว่าชาวราศีกุมภ์คุณยังเป็นคนที่มีความคิดทางด้านลบมากกว่าด้านบวกนะครับยังมองโลกในแง่ร้ายมากเกินไปนะครับตรงนี้คุณต้องแก้ไข ไพ่10เหรียญบอกว่า environment บอกว่า บรรยากาศรอบตัวคุณสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณณปัจจุบันนี้สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้คือมันโอเคที่สุดแล้วสมบูรณ์ที่สุดแล้วเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ไม่ได้ มีปัญหาหรืออะไรที่ต้องกังวลขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยมันสูงเกินไปไงมันเลยทำให้คุณทุกข์ทำให้คุณมองว่าสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันยังไม่พอเพราะงั้นเนี่ยให้คุณมองดูสิ่งรอบๆตัวด้วยนะครับแล้ว2ใบสุดท้ายนะครับมีไพ่10ดาบ ขอไปครับ ถูกต้องแล้วครับเป็นไพ่10ดาบนะครับ คุณรู้สึกเหนื่อยล้าคุณรู้สึกกังวลกลัวปัญหาที่จะเกิดขึ้นอันนี้คุณไม่ต้องกลัวครับเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นมันก็มีทางออกแล้วมันก็จะจบลงได้ด้วยดีขอให้คุณเชื่อมั่นและพยายามมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ไพ่ใบสุดท้ายนะครับใบที่10เป็นไพ่ หกคทาไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นเมื่อคุณตื่นขึ้นคุณยอมรับและคุณสู้กับมันหันหน้าเข้าหามันและพยายามแก้ปัญหาด้วยความสามารถที่คุณมีและสิ่งที่คุณมีในรอบตัวความช่วยเหลือต่างๆคุณยังมีครอบครัวยังมีเพื่อนที่ดียังมีคนรักคอยให้การสนับสนุนอยู่ยังมีโชคดียังมีแสงสว่างในชีวิตอยู่คุณก็จะประสบความสำเร็จไพ่6ไม้เท้าหมายถึงความสำเร็จหมายถึงการยอมรับนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการงานการเงินความรักไปเป็นทีละเรื่องกันว่าชาวราศีกุมจะ พบเจอโชคลาภทางด้านไหนบ้างและมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านไหนบ้างใน3เรื่องนี้นะครับ เลยครับที่เรื่องการงานของชาวราศีกุมนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งคทานะครับยังมีโอกาสดีๆในด้านการงานอยู่นะครับ คุณยัง มีความสามารถนะครับ มีไพ่9เหรียญนะครับการงานของคุณค่อนข้างมั่นคงดีนะฮะ มีไพ่ อัศวินไม้เท้านะครับและอัศวินดาบนะครับ ยังคงต้องใช้ความสามารถใช้ความสติปัญญาแล้วก็ความกระตือรือร้นในการฝ่าฟันใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับการงานมั่นคงดีมีไพ่9เหรียญขึ้นมาคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ การเงินก็ค่อนข้างมั่นคงไปด้วยเมื่องานมั่นคงเงินก็มั่นคงไปด้วยทั้งคนที่ทำงานประจำและคนที่ทำการค้าขายและทำธุรกิจนะครับ ก็มองว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวคุณเป็นคนมีความสามารถที่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการทำงานมีความคิดใหม่ๆมีความคิดสร้างสรรค์นะครับแต่ก็ยังมีความขี้เกียจอยู่บ้างนะครับไพ่อัศวินเนี่ยก็ หมายถึงคนที่มีจินตนาการที่ดีมีความคิดที่ดีแต่ว่าในเรื่องของการปฏิบัตินั้นยังไม่เป็นนักปฏิบัติที่ดีส่วนใหญ่เป็นนักคิดมากกว่าคุณอาจจะต้องอาศัยความกล้าความ บ้าบิ่นความบุกบั่นของไพ่อัศวินดาบเนี่ยครับเข้ามาช่วยในการกระตุ้น ดังนั้นเนี่ยการทำงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยดีแต่คุณก็ต้องใช้ความรอบคอบด้วยนะต้องยอมรับว่าชาวราศีกุมเนี่ยไพ่ที่เปิดขึ้นมาในเรื่องของการงานนี่ยังมองว่ายังขาดความรอบคอบ ใช่คุณมีการวางแผนที่ดีมีความคิดที่ดีมีแรงบันดาลใจที่ดีแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยคุณต้องมองดูให้ละเอียดว่ามันมีผลกระทบทางด้านดีและด้านไม่ดีอย่างไรบ้างนะครับเพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาการงานมั่นคงดีสำหรับคนที่ต้องการจะหางานใหม่หรือคนที่ตกงานในช่วงนี้ รองานใหม่อยู่ในช่วงนี้ก็มีโอกาสมีข่าวดีจะได้รับการติดต่อมามันอาจจะเป็นงานที่ยังไม่ถูกใจถูกสเปคคุณ 100% แต่ว่ามันเป็นงานที่ดีและให้ความมั่นคงและความปลอดภัยกับคุณแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีกุม นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการเงินกันบ้างว่าชาวราศีกุมนั้นจะเป็นยังไงในเดือนนี้นะครับ สำหรับในด้านการเงินชาวราศีกุมในเดือนตุลาคมนะครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่ราชาไม้เท้านะครับ มีไพ่ราชาดาบนะครับ คุณก็ยัง มีการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ นะครับมีไพ่สี่ดาบ นะครับ ยังไม่มีโชคอะไรโดดเด่นทางด้านการเงินเท่าไหร่แล้วก็มีไพ่อัศวิน ถ้วยนะครับในด้านการเงิน ในเดือนตุลาคมนี้ยังไม่โดดเด่นนะยังไม่มีเรื่องของโชคลาภหรือเรื่อง ปาฏิหาริย์ในเรื่องการเงินแต่มองว่าคุณนั้น จะสามารถจัดการและบริหารการเงินได้ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าคุณยังมีความ ต้องการ ที่จะใช้จ่ายค่อนข้างเยอะใช้จ่ายไปกับการท่องเที่ยวใช้จ่ายไปกับ ฟุ่มเฟือยไปกับเรื่องการกินนะครับ รวมถึง การเดินทางด้วยนะครับชาวราศีกุม แต่ว่า ในช่วงนี้ก็ในเรื่องการเงินเนี่ยในเรื่องของการลงทุนเรื่องของการ ทำธุรกิจหรือขยับขยายเนี่ยในช่วงนี้อาจจะต้องพักไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่มีโอกาสหรือช่องทางดีๆเกิดขึ้นมาเลยนะฮะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่แย่มากไม่ได้มีโชคเข้ามา ในช่วงนี้หรือว่า ไม่ได้มีการได้รับเงินก้อนหรืออะไรเข้ามาในช่วงนี้นะครับแต่ว่าสถานะของคุณก็ยังคงมั่นคงดีอยู่ยังมีเงินเก็บยังมีส่วน รายได้จากการทำงานอยู่เพียงแต่ว่าต้องอาศัยการบริหารจัดการที่ดีการวางแผนที่ดีในการใช้จ่ายเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างชาวราศีกุมในความรักจะเป็นยังไงบ้างทั้งคนโสดคนที่มีคนคบอยู่แล้วและคนที่แต่งงานแล้วนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีกุมสำหรับคนโสดนะครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่ สามเหรียญนะครับ ขึ้นมาในตำแหน่งตัวตรงคุณไพ่สามเหรียญ มีไพ่ The High Priestess นะครับราชินีพระจันทร์ ไพ่ Four of Cups นะครับขออภัยครับเป็นไพ่ Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญนั่นเอง ใบสุดท้ายเป็นไพ่ราชาถือไม้เท้านะครับสำหรับชาวราศีกุมที่เป็นคนโสดในเดือนตุลาคมนี้คุณมีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจหรือคุณได้เจอได้คุยมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่คุณต้องระวังเรื่องของการคบซ้อนเอาไว้ให้ดีนะครับเรื่องของการคบซ้อนเนี่ยคนที่เข้ามาหาคุณใน เดือนนี้หรือคนที่เข้ามาจีบคุณในช่วงนี้ จะเป็นคนที่ค่อนข้าง เจ้าชู้ พอสมควรเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้พอสมควรเป็นคนที่มีคารมดีนะครับ มีคารมดี ดังนั้นเนี่ยคุณจะค่อนข้างตกหลุม เขาตกหลุมรักเขาแล้วหลงเสน่ห์เขาได้ง่ายมากต้องระวังเรื่องของการคบซ้อนมีไพ่ของ สามเหรียญเนี่ยก็หมายความว่าความสัมพันธ์ของคนนี่คุณอาจจะมีมากกว่า1คน คือตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับ และมีไพ่สี่เหรียญนี่ก็ยังหมายถึงว่าความสัมพันธ์และความรักของคุณที่คบกันคุยกับคนนี้ ยังไม่เปิดเผยด้วยนะไม่เปิดเผยสถานะหรือเขาอาจจะไม่เปิดเผยสถานะเขาอาจจะเปิดเผยกับคุณไงแต่ว่าในด้านสังคมของเขาในฝั่งของเขาเขาไม่เปิดเผยคือคุณยังไม่มีตัวตนอันนี้ต้องระวังต้องเช็คดูให้ดีนะครับต้องดูให้ดีไม่อย่างนั้นคุณจะเสียเปรียบได้มีไพ่ The High Priestess ขึ้นมานะครับ อันนี้ ก็มองว่าในตำแหน่งความรักของคุณนั้นเหมือนคุณอยู่ในที่มืดนะครับยัง เหมือนเขาไม่ได้มีคุณอยู่แค่คนเดียวเขาอาจจะมีคนอื่นมีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วมีคนที่คบอยู่แล้วนะก่อนที่จะมาเจอกับคุณ การที่เขาไม่ได้มาเจอกับคุณเนี่ยช่วงนี้มันเป็นโชคชะตาหรือมันอาจจะเป็นกรรมนะครับทำให้ได้มาพบผ่านกันและมามีอะไรร่วมกันช่วงนี้คุณก็ลองพิจารณาดูเอาว่าควรจะไปต่อหรือควรจะพอแค่นี้ถ้าเกิดว่าเขามีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วหรืออะไรทำนองเนี้ยก็ คิดว่าเราควรจะต้องถอยดีกว่าเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนที่เสียหายจะเป็นตัวเราเองนะครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องความรักของคนที่กำลังมีแฟนกำลังคบกันอยู่นะครับว่าช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่มีแฟนแล้วคนที่คบกันอยู่แล้วนะครับ มาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปเป็นยังไงบ้างนะครับมีไพ่ The Strength มีไพ่ Temperance มีไพ่ King of Pentacles และมีไพ่ The Hierophant นะครับ สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับชาวราศีกุมภ์มองว่าความรักของคุณค่อนข้างมั่นคงดีอยู่แล้วครับไม่มีเรื่องที่ต้องเป็นกังวลแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือโรแมนติกมากในช่วงนี้นะครับแต่ว่ามันมั่นคงดีทุกอย่าง รวมถึงยังได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วยหรือถ้าคุณมีแฟนที่อายุต่างกันเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณจะได้รับการดูแลการเอาใจใส่จากเขาคุณจะอยู่ภายใต้การปกครองของเขาเหมือนเขาเป็นผู้ปกครองคุณอีกคนหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เขาจะคอย support คอยช่วยเหลือคุณในด้านต่างๆด้วยนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์จะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีไพ่ The Temperance ขึ้นมาไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ได้มีความพัฒนาหรือโรแมนติกใดๆเกิดขึ้นอันนี้ขอแนะนำว่าถ้าคุณต้องการจะเร่งความสัมพันธ์ให้มีการพัฒนาไปในทางที่ดีหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปอีก step หนึ่งให้เร็วขึ้นก็พยายาม หากิจกรรมทำร่วมกันหรือชวนกันออกไปข้างนอกไปทานข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงนะครับหากิจกรรมที่ทำให้คุณมี moment อบอุ่นและโรแมนติกเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนคนรักของคุณเนี่ยก็จะค่อนข้างมีสถานะทางด้านการเงินที่มั่นคงคือเขาเป็นคนที่มั่นคงอยู่แล้วล่ะในเรื่องของความรักเขาก็มั่นคงเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยเขาพร้อมที่จะดูแลคุณแล้วก็ใส่ใจดูแลคุณเพียงแต่ว่าเขาอาจจะขาดความโรแมนติกไปบ้างเล็กน้อยในช่วงนี้นะครับอันนี้คุณก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องเข้าไปหาเขาบ้างเข้าไปอ้อนเขาบ้างนะครับ คนรักของคุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้มันจะค่อนข้าง มีความซีเรียสนะครับสำหรับชาวราศีกุมที่คบกันกับ ที่มีแฟนถ้าถามว่าความรักของคุณจะพัฒนาขึ้นไหมพัฒนาขึ้นครับแต่จะเป็นค่อยเป็นค่อยไปและมั่นคงจะค่อยเป็นค่อยไปและมั่นคงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักของคนที่แต่งงานแล้วบ้างนะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะครับความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างมีไพ่ The Hangman ขึ้นมานะครับ มีไพ่5ถ้วยนะครับ ต้องระวังอารมณ์ระวัง เรื่องของการมีปากเสียงกันบ้างนะครับมีไพ่ The Devil ขึ้นมาด้วย และมีไพ่9ถ้วยนะครับถ้าเป็นในเรื่องของครอบครัวคิดว่าค่อนข้างมั่นคงดีไพ่ The Devil เนี่ยถ้าพูดถึงแล้วมันหมายถึงความลุ่มหลงหมายถึงพันธนาการหมายถึงการถูกครอบงำนะครับความคิดที่สุดโต่งเกินไปนะครับแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยมันหมายถึงเรื่องเซ็กหมายถึงเป็นรักที่ค่อนข้าง เร่าร้อนเป็นรักที่ค่อนข้างมีความ โรแมนติกนะครับ ในความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักในช่วงนี้เนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาแทนในตัวตนของคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Hangman บอกว่าคุณ เหมือนกับ ถูก ผูกมัด ถูกครอบงำไว้หรือว่าเป็นช่วงที่คุณ ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับรวมถึงอารมณ์ในเรื่องของความรักคุณยังมีความรู้สึกเหมือนว่า มีความเบื่อหน่ายหรือความรู้สึกไม่สมหวังด้วยอ่ะมันเป็นช่วงที่คุณรู้สึกคุณเอาใจออกห่างจากคนรักของคุณมากเกินไปด้วยแต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยเขา ก็ยังคง หึงยังคงหวงยังคงให้ความสัมพันธ์กับคุณอยู่นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยก็ยังคงแน่นแฟ้นและอบอุ่น อยู่เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องของอารมณ์เรื่องของการ ไม่เข้าใจกันบ้างมันเป็นที่ชาวราศีกุมช่วงนี้อาจจะเจอกับเรื่องอะไรบางอย่างหรือโดยปกติแล้วชาวราศีกุมเป็นคนธาตุลมอยู่แล้วคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ค่อนข้างบ่อยและเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับเอาบางทีเอาแน่เอานอนไม่ได้นะอันนี้ถ้าคนที่คบกันมานานและรักกันมานานแล้วเนี่ยก็ คุณต้องพิจารณาดูด้วยนะครับคนรักของคุณก็ยังเอาใจใส่คุณดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ กลับมาสนใจเขาบ้างนะครับให้ความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวบ้างนะครับ โดยรวมแล้วค่อนข้างโอเคสำหรับเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีกุมสิ่งที่ต้องระวังก็คือความคิดของตัวเองที่มันคิดในแง่ลบมากเกินไปมันจะดึงนำพาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณถ้าคุณคิดในแง่ลบเกินไปพยายามสวดมนต์หรือนั่งสมาธินะครับหรือหากิจกรรมอะไรอื่นๆทำที่ชักนำให้คุณ มีความคิดทางด้านบวกหรือนำความคิดทางด้านบวกหรือช่วยชำระล้างจิตใจทำให้คุณ เห็นความสว่างสดใสขึ้นโดยเรื่องทั่วไปแล้วคุณนั้นมั่นคงดีสถานะการเงินสถานะส่วนตัวครอบครัวคุณมั่นคงดีมีความสุขดีเพียงแต่คุณคิดมากและเป็นคนวิตกกังวลเกินไปกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ให้ลดลงความรักคนที่โสดก็ระวัง คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีคู่แล้วส่วนคนที่ คบกันมีแฟนแล้วความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาค่อยเป็นค่อยไปคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะครับความรักยังขาดความหวานคือคุณในช่วงนี้ จะต้องการเพิ่มความใส่ใจกับคนรักของคุณมากขึ้นนะครับแล้ว เรื่องอะไรต่างๆมันจะดีขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีกุมก็ขอให้สู้ๆขอให้โชคดีในเดือนตุลาคมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายลงแต่เพียงเท่านี้หากใครมีคอมเมนต์มีคำแนะนำใดๆก็สามารถพิมพ์ไว้ได้ที่ใต้คลิปและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ